สุทธิสาร21เปลี่ยน เรื่องว่า10วงเวียนเสารีชัยครับ114ครับพี่ เรือว่า10ที่เกิดเหตุแจ้งว่า14พระนคร
ยังเป็นเติมออฟเลย ก็ได้ครับ
น่าจะใส่วีลแชร์แทนเอาใส่เก้าอี้แทนหน่อย
ยาไม่มีเลยเหรอครับยาที่ทานประจำอะครับ
เลย
ไม่ซองที่มีโลโก้
ราชวิถี
ใช่
ไม่มีเลยอ่ะ
สารแค่ 2102
ที่ 7 กันยายน 2567 นะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บว่า 10
ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งเหตุ
พระนคร 1838
ขอความช่วยเหลือมีผู้ป่วยนะครับ บริเวณแฟลตดินแดง ตอนนี้ทีม รถพยาบาลของอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูมาถึงแล้วกำลังประเมินอาการนะครับและเดี๋ยว ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเดี๋ยวดูอาการ ถ้าเผื่อดำเนินการได้จะนำไป ส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะครับเป็นหญิงสูงอายุ โอเคครับก็ตอนนี้ประเมินอาการแล้วสามารถ นำส่งได้นะแต่คุณป้าไม่มีแรงนะครับ คือลูก นานๆจะมาดูทีนะครับเพราะว่าต้องทำงาน
หายากแกไม่รู้ไว้ แกไม่รู้ไว้อะไร
พระนครรับสัญญาณไม่ชัดเจนนะ
ครับตอนนี้นะครับทางอาสาสมัครร่วมกตัญญูก็ปฐมพยาบาล เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังนำ ออกจากห้อง ก็ต้องลงจาก บันไดชั้น3นะ
เรือ01เรือ26 25พระนคร1842 มาแล้ว11ประเด็น843 เมคา108เมคา108ประเด็น
ขอให้ คุณป้าปลอดภัยนะครับ ขอบคุณอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย อนุโมทนาบุญด้วยครับ